ผ่านผ่านสอบผ่านครับเงียบมือนี้ ครับมาเบิ่งครับว่ามีส่วนประกอบเป็นอย่างไรครับ สูตรนี้เป็นสูตรปลาร่วมครับ ปลายังกินกเอานะครับเนาะ ครับผม อันแรกยำโลครับ แรกเนาะอันนี้ใส่หนึ่งต่อหนึ่งครับ นี่ก็เป็นขนมปังครับใส่ของค่ายใดก็ได้ครับ ขนมปังกะทิครับ กิโลครับหนึ่งถุง ตัวนี้ครับ เทร่วมกันเลยเนาะครับ ผสมทีเดียวครับ โคเล่โคเล่เข้ากันทีเดียวครับ อันนี้ก็ ไข่เขียวครับ ไข่เขียว ใส่ถุงหนึ่งครับ แล้วก็ ขนมปังกล้วยหอมครับ เพื่อให้กินมันหอมนะครับตัวนี้ กินหอมคือธรรมชาติครับคือจังกล้วยหอมหอม ใส่ไปเลยครับ อย่างละหนึ่งครับ นี่เมื่อนี้ผมใส่มะพริกครับ พริก ถือมาถุงหนึ่งใส่ประมาณเครื่องหนึ่งครับไม่ใส่หมดครับกินแห้งหมด ใส่เครื่องเดียวนะครับ คนคนให้เข้ากันครับ โคเล่โคเล่เข้ากันครับ สูตรนี้ปลายังก็กินครับ ถ้ามันกินให้เอาหมดครับ ตามด้วยครับ หัวเชื่อครับเนย นมเนยคีบครับใส่ไปเลยครับ ไม้นี่เป็นไม้ไม้น้ำไหลครับใส่ลายแน่น้อยมาเลยครับขวดหนึ่ง มาเลยครับทีเดียว โคเล่โคเล่ครับเข้ากันครับ โอ้กินหอม ในการเลยครับ ใส่กากมะพร้าวแห้งน้ำครับจักหน่อยหนึ่งให้มันแตกตัวครับ กินยามันลอยไกลๆครับ ใส่ไปครับซื้อมาถุงนึงใส่เครื่องหนึ่งครับ เรื่อย กินเนี่ยมันลอยไปไกลครับอันนี้มันเป็นน้ำไหลนะครับคือหน้าไฟ ตามด้วยไข่ครับสองหน่วย เป็นไข่เป็ดอย่างดีครับมันข้าวครับ ไข่ไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่หาได้ครับ ใส่ไปเลยครับสองหน่วย ออกกินข้าวเล็กน้อยครับ โคเล่โคเล่เข้ากันครับ อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งทุกอย่างนะครับที่บอกไปครับ ตามด้วยนี่ครับที่เด็ดครับ ย่อมักครับมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับแล้วมาใส่นี่แหละ เอา กินนี่หอมแห้งครับผม เอาไปใส่น้ำนะครับส่วนนี้ ส่วนผสมนี่ก็ น่าจะ เนื้อไหนเซตตัวได้พอดีครับ ไม่ต้องใส่น้ำเลยครับแค่ส่วน อู้หอมครับ นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปครับไม้แรกครับ ลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาอีกตัวแล้วครับผมตัวที่สองครับ หายากแล้วมั้ง
หายากบ่บ่ได้มันนี่โดนแล้วเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
เอากูว่าตัวงามอยู่ขนาด
อ้าวผมบ่เกินครึ่งโล
โอ้ย โอ้ ผ่านผ่านสอบผ่านครับเมียมันนี่